สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ก้าวไกลก็โดนมวลชนอยุธยาบุกล้อมโห่ไล่หนักแผ่นดิน ลั่นเห็นด้วยไล่บิ๊กตู่แต่ไม่ยอมปมปฏิรูป อมรรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางเฟซบุ๊กเป็นเหตุการณ์ขณะที่พรรคก้าวไกล จัดกิจกรรมสัญจรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปรากฏว่ามีมวลชนที่เห็นต่างทางการเมืองมาดักรอ เมื่อได้พบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้โห่ร้องใส่พร้อมเปิดเพลงหนักแผ่นดิน และร้องตามอย่างฮึกเหิม พร้อมกับขับไล่กลุ่มของพรรคก้าวไกล ไม่ให้อยู่ในประเทศไทยและให้ไปอยู่ที่อื่น โดยกลุ่มคนที่มาดักรอได้ตะโกนว่าถ้าจะปฏิรูปสถาบันเราไม่เอา เนื่องจากพระมหากษัตริย์ปกครองโดยหลักทศพิธราชธรรมมาเป็นหลายร้อยปีทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติ ฉะนั้นเราในฐานะคนไทยคนอยุธยาจะไม่ยอมให้มีการปฏิรูปสถาบัน พร้อมกับบอกว่าเห็นด้วยในบางสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอ และเห็นดีด้วยหากจะขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง แต่จะไม่ยอมให้ปฏิรูปสถาบัน โดยนายพิธาได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ในการลงพื้นที่ว่าจะมาดูปัญหาเรื่องค่าเช่าที่ดินราคาแพง รวมถึงเรื่องขยะ พร้อมกับถามว่าพูดอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจ ด้านนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร สสกรุงเทพพรรคก้าวไกล กล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ได้คุยกันตรงๆ ได้อธิบายกันดีๆ ผมว่าหลายๆคนก็จะเปลี่ยนความคิดและฉุกคิดละว่านี้ ฉันไปโดนฟังอะไรมา มันจริงแค่ไหนปรผมว่าทิมพิธาพร้อมจะเป็นนายกของประชาชนแล้ว ผมว่าประยุทธ์ไม่มีทางไปเจอ คุยกับมวลชนที่ไม่ชอบท่านแบบนี้หรอก ผมเองขอเจอยังโดนกันไม่ให้เจอเลย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ